สวัสดีค่ะฉบาสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะอ่ามื้อนี้นะคะฉบากระเดินทางนะคะ มาในส่วนแรกนะคะ ของวันที่สองนะคะ สิงหาคม 2565 นะคะ เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่578 นะคะ ซึ่งปู่นะคะ โทรตามด่วนนะคะ เรียกพบด่วนว่าชุดล่างนี่ปู่ได้เน้นให้แล้วพี่น้องคะจังใดรอไปติดตามรับชมน้ำกันว่าปู่สิฟันเน้นให้เหลือจักคูนะคะเนาะก็รอเขาไปติดตามรับชมน้ำกันนะคะ อย่าพลาดเป็นเด็ดขาดค่ะพี่น้องคลิปนี้นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาของปูก็แตกทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะก็ไปเบิ่งน้ำกันว่าปูสิฟันเน้นให้เป็นตัวใดนะคะเนาะก็ว่าง่ายๆเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะก็ไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะน้ำปูกันเลยค่ะการนมัสการค่
กรารนมัสการ
เจริญเจริญพร
ะ
ครับ
เจริญพร
ค่ะ
ครับอ่าเป็นจังไดปูได้ได้อันเศร้ามีแห้งบ่รับตาโทรศัพท์เบิดมือเลยบ่
มันก็มี โอ้ยเบิดมือเมื่อนี่มือ
เป็นจังสั้นแล้วคันแนวทางเขา
โยมอุดรเขาก็เลิกจากกัน
โอ้ โอ
นั่น
นะอุดรมา
้
โอ
ค่ะ
้
โยมมาแต่อุดร
FC มาแต่ทางอุดรพุ่นน่ะอ้าว
อืม
ปูกับบ่ได้ยินกับแอดกับเว้าแห้งจักหน่อยเด้อ FC ครับ
ศูนย์บนศูนย์ล่างวะนี่
โอ
นั่น
บางอันสี่บน้สี่ล่าง
ศูนย์บนศูนย์ล่างเล่นบ่ปรุงอ่ะนี่
อ่า
ครับ
นี่ตัวมันตัวมันสิเลขอยู่ทะเบียนรถ
รถฉบาผ้ารวย
อ่า นี่
โอ
อ๋อ เอาปูว่า
้
มันนี้ก็มี
พี่น้อง
ครับ
ปูว่าเลขสิออกอยู่รถจะบ่าวว่าสันปูว่าทั้งบนทั้งล่างเลยว่าสันปูว่า
ครับป้ายแดงของฉบานะครับเนาะ
ป้ายแดงแล้ว
อ่า FC เฮาครับ
อันอันนี้เป็นชุดบนแม่นบ่ปู
เอาเด่นละเด่นเจ็ดสามละ
เด่นบน
เด่นพร้อมเลย
บน
อ๋อบน
มันในศูนย์สามก็มีอยู่แน่ตรงบนทางล่าง
อ๋อ อันในในรางแล้ว
อ่า อ่า
ค่ะ เอาอันลมเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศฝนตกหัวตาเศร้าพี่น้องคะปูแจ้งไปนะคะ
ครับมาด่วนนะครับ
เปล่ามาเลยด่วน
ด่วนจีไปสนีจาครับย่านบอได้แนวทางตัวเลข
อืม
ง่ายๆหนึ่งเด้
ครับโอ้เอาปูเฮ็ดให้เบิ่งกันนะปู
ค่ะปู ไปปิดพัดลมเสียงดังบ่มันเจ็บซี่สิบ่ให้
เดี๋ยวติดกลับไปจะเข้า
รอดรอด
แล้วมันค่อยนั่งครับผมให้มัน
มันสิเสียงดังนะปูมันสิดังเขาคลิปปิดจะเข้า
ยังยัง
อืม
ขามันยังติดตำแหน่งก็จะเข้าไปจอได้
เด่นสามบ่ปู
ได้ปะ
ออกหาสาม
อ๋อสูตร
หลักสิบมันคือหาที่ให้ไปนะ
ค่ะ
ครับ
โอ
น่าโอ้้ นี่มันนี่ที่
หลักสิบมันเก้ามันว่าออกเก้าสี่
ค่ะ
ครับที่ไปที่มา
ค่ะ
นี่อันนี้มันไปล่างหลักสิบล่าง
มันเป็นแบบนี้
อันนี้ ว่าแม่นสิไปล่างมันว่าไปมันไปบน
อืม มันงวดนี้บัดนี้ เจ็ด
อ่า
อ๋อเจ็ด
อยู่รถ
โอ
สามโอ้ ปูว่าอยู่รถพี่น้อง
้ ครับ
ปูว่าถ่วงขั้นใดออกขั้นนั้นพี่น้อง
ครับ
เอาบังเด้อกันว่าออกเจ็ดตามอยู่รถ
โอ
โอ้้
ป้ายแดงของชบาเลย
เออเอ อ
เออ เอาปูว่าปลายแดงมันจะบานนี่ละปูว่าทั้งบนทั้งล่างว่าสั่น
ออกแน่นอนเจ็ดสามสามเจ็ดออกแน่นอน
แม่นบ่ปู
ไอ FC คันจะกำกับกำไว้ก็ได้มันบ่ได้แล้วหาเงิน
แม่นแม่นบ่ได้เสียหาย
อะไร ครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือหลักสิบมันก็คือเก้ามันก็ไปเก้าสี่หลักสิบมันห้ามันก็ออกหาสามลังมานี่หลักสิบมันเจ็ด
ค่ะ ค่ะ หลักสิบเจ็ด
อ่า
มันก็ออกเจ็ดสามแม่นบ่ปู่
อืม
หลักสิบเจ็ด
ค่ะ
เอาครับแคปหน้าจอไว้น้ำเด้อครับ
มีหอดศูนย์สามพร้อมอยู่หัน
ค่ะ แม่นอยู่ทะเบียนศูนย์หนึ่งสามเจ็ดพี่น้องคะทะเบียนศูนย์หนึ่งสามเจ็ดนะคะเนาะ
เออ
เอา FC ครับ
ปูว่าศูนย์สามกับเจ็ดสาม
ขั้นเก้าไปใส่ละอยู่นั่น
ค่ะอยู่บ้านค่ะขั้นเก่าก็อยู่บ้าน
เออเออ มันซื้อสดมานี่
บ่แล้วปูพรคือกันล่ะบ่มีเงินซื้อสด
เนี่ย
เออ
วันซื้อสดก็ดีคักก็ดีดีแน่ตอนนั้น
เออบ่ละครับ อืมบ่มีปานนั้นดอกปูป้อนคือกันละ ครับ
มาขัดออกมาแล้วมันเลขมันได้
เหลือแค่นี้บ่ค่ะ ปูขัดออกมาแล้ว อืม
ลางได้สามคู่เนาะ
แต่ว่าเน้นเน้นสองคู่นี่
อ่า เน้นห้าศูนย์กับสามศูนย์เนาะ
ลักหน่วยมันไม่ลัก
แปดศูนย์เป็นตัว
แปด
หน่วยมัน
รอง
ศูนย์เป็นตัวรอง
ลักหน่วยของมันนั่น
อืมบนนี่ฟันตัวเดียวเลยนะพี่น้องเด้
มันก็ออกห้าสามนี่เด้
ป
ห้าสามบวก
อบน
าดสามเจ็ดมั่นใจคัก
กันได้แปดมันบ่น่ะ
ค่ะ
ฟันเม็ดเดียวเลย
แปดต้องตัวบวกกับห้า
ค่ะ
นี่สาม
สาม
เออเจ็ดสามเจ็ดสามสามเจ็ดนะถ้ากลับเอา
สี่ห้านี่คือหลักหน่วย มันบ่มีหกเห็นบ่
ค่ะ
มันบ่มีหนึ่งเห็นบ่ผู้ก็เลยว่าเลขมันเด่นสี
อืม
ครับ
นั่นมันมาหลักหน่วยเห็นบ่
อืม ค่ะ
มานี่ก็
งวดงวดนี้เด่นยังล่ะปูนี่
มานี่ก็สิบสี่
ค่ะ
ได้ห้าห้าบวกห้าเป็นสิบได้ศูนย์หนึ่งสองหลักหน่วยคือศูนย์ลัง
เด่นศูนย์
เออเด่นศูนย์ลัง
หลักหน่วยลาง
หลักหน่วยลัง
อ๋อ เอาเอาสมุดมา
อืม หลักสิบห้าสามห้าสามแปด
อ๋อค่ะ เอาเอาพี่น้องชัดเจนนะคะเนาะ
มามาครบล่างบัดนี้
ค่ะค่ะปู
ว่าหันก็มาครบล่างว่าหันเก้าสี่เก้าหนึ่งสี่หกกันบ่ล่ะ
ค่ะ
เขาครบล่างเลยบัดนี้ก็ห้าสามศูนย์แปดมาครบล่าง นี่
อืม
เด่นศูนย์อยู่หลักหน่วย
ค่ะ เด่นศูนย์หลักหน่วยอืม
ตัวนี้ไม่ตัวตัวนี้ไม่ก็เลย
เอาเอาพี่น้อง อันนี้เป็นตัวร่องไว้ อันนี้เป็นตัวร่องไว้แมันบ่ปูร่องไว้แมันบ่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เอาเอาพี่น้องบนนี่ปูว่าตัวนี้แล้วพี่น้องเจ็ดสามนะคะเนาะ
เด่นเจ็ดสามตัวเดียวนะครับล่อง
ลอง ลองศูนย์สามกับศูนย์สี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
อ่ะอันนี้เป็นล่างฟันเน้นไปที่หาหาศูนย์กับสามศูนย์นะคะเนาะ
อยู่ไสละปากกาบ่มีไง ปากกาอยู่นำ
ครับ80 นี่เป็นตัวรองนะครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC แนวทางตัวเลขของปูหา78 นะครับหลังแตกบนรางงวดประจำวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับ
อืม
สดๆร้อนๆแล้วก็มื้อนี้ปูโทษด่วนนะครับเมื่อกี้นี่นะครับทางช่องเฮาบ่ว่าจะเป็นอ่าฉบาผ้ารวยวิไลแห่งโศกสาวเล่าผ้ารวยนะครับจำมาเลยครับ
โดย
เพราะว่าแนวทางตัวเลขของปู
เร่งด่วนเนาะ มาแบบเร่งด่วน
ชัดเจนแล้วว่าซั่นบานี้ปูมาเห็น ป้ายแดงของฉบาชนกันเลยครับกับของแนวทางของปู 0373 นี่เป็น
เฮ็ดง่ายๆสามสูตร จะได้จังไปออกหาจะเอาออกกันเก้าสี่วันนี้รู้ยัง
ทะเบียนป้ายแดงของฉบานะครับ
เขาคักเนาะปูเนาะ
โอ้
อืม
โอ
เก้า
อืม
้
สี่ไปบนนั่นนี่ อันนี้คือกันเจ็ดสามเจ็ดมันบ่ได้อยู่ตาราง
อืม อยู่อยู่บนติปู
มันบ่มีราง มันมีรางมันมีเท่านี้
ครับ
อ๋อค่ะ
งวดก่อนมันมีทั้งสี่ทั้งหนึ่งทั้งเก้าทั้งหก
อ๋ออยู่ล่างเนาะปูเนาะ
มันก็ออกหนึ่งสี่ล่างนั่นเนี่ยสี่ตัว
เออ
เก้าสี่ก็ยังจะไปไปบนอีก
ค่ะ งวดนี้มีแค่สี่ตัวนี่
มีสี่ตัวมาครบล่าง
อืม ค่ะ มาครบหลังสันปูวานะคะ เนาะ มาแค่สี่ตัวนี่นะคะ จับใส่กันเอานะคะ
ห้าสามศูนย์แปดเนาะ
โอ้ว่ามันซ้ำโค้งสุดท้ายเลยที่ปูมือนี่
ห้ากับสามศูนย์กับแปด
เนาะ
ฮะ
ซ้ำซ้ำโค้งสุดท้ายว่าเหลือสามคู่
ห้องสุดท้ายเราไปแล้ว
แม่น
เฮ้ย
บ่เปลี่ยนเลข
บ่เปลี่ยนเลข
บ่เปลี่ยน
เออบ่เปลี่ยน
เลย
ค่ะ เอาจำโค้งสุดท้าย
เอาครับ ชัดเจนเนาะครับ FC เฮาได้ยินจากปากปูแล้วนะครับ
เทลงไปน้ำหลายๆเนี่ยเอฟซีหลายๆคือขัดออกคอนออกให้มันเหลือหน่อยตัว
ค่ะปู
โอ้ เหลือสามคู่เลยเนาะ
อืม
เลขนะมันเด่นศูนย์เดี๋ยวนี้
บนล่าง
เด่นศูนย์ที่
ศูนย์อยู่หลัก
ค่ะ
ปู
หน่วย ว่าหันกับสองสามจีม มันบ่มีหกมันบ่มีหนึ่งเห็นบ่สองสามทีต้องมาล่างหลักหน่วยเด่นสีบัดนี้
ครับ แม่นครับ ครับ
มันก็ออกเก้ามันออกสิบสี่ตัว
ครับอุลูดเลย
อ่า บัดนี้เด่นศูนย์บัดนี้
ครับ
ค่ะเอาแต่ว่าพี่น้องปูแยกให้บุญล่างแต่ว่าอยากซื้อซื้อบุญซื้อล่างไว้ได้นะคะเนาะ
ครับ
เพราะว่าแนวทางมีบุญมีล่าง
ครับแนวทางกับมีบนมีลางนะครับเอาปูบ่ได้พักผ่อนวันละปูมันรับโทรศัพท์เบิดมือมามือนี่
จังซี่ล่ะ
เออครับ อืมเอาเป็นสั้นแล้วกันแนวทางแตก
เลขปูเข้าเนาะกับ FC ก็
เมื่อคืนนี่ก็ตีสอง
โอ
ปาด
นอน้ เดินโทรศัพท์เทียมไว้มันนอนก็ติ้งต่อติ้งต่อ
อืม
อ่านแล้ว
โอ้เสียงไล่ดัง FC เหรียญมาหา
โอ้ ย
ครับ
เดี๋ยวเขียนเบอร์โทรปูลงให้เป็นยัง
คันเรียกเขามันก็เป็นอย่างที่ละ
อ่ะ
ปากกา
บอกปูปูอ่านเอาเบอร์โทรปูลงให้แน่ค่ะ เขียนลงให้แน่ค่ะ เอาปากกาแดง
เรียกรับมันก็อยู่ได้บางหันหลายงวดแล้ว
อันเอง
มีแต่เหลือง
สีชมพูใส่
สีชมพู
คันเอซี่อยากเล่นก็คือแบบว่าว่างหันให้บนออกล่างให้ล่างออกบน คันเล่นก็คือบนล่างก็ได้ มันบ่
กระบวนล่างล่ะ
ค่ะ
ได้กลับ
ปูเนาะ
อ่า
ครับย้ำว่าให้บนล่างล่ะ
ว่าให้ FC เล่นบนล่างไปเลย
ครับ อันนั้นปูมักส่วน
ค่ะ
อ่า
ตัวเนาะปูเนาะ
ถ้ามันถ้าให้ให้ล่างไปออกบน ถ้าให้บนไปออกล่างอ่ะนะ
ครับแมนแมน
ค่ะ
เล่นบนล่างไปเลย อยู่นี่ มันบ่หลายๆหาง
เล่นบนล่าง
แมนครับแมนแมนแมน
เลขบ่ได้กลับ
เล่นบนล่างไปเลยหกคู่เนาะปู
เออมันบ่ต้องบ่ได้กลับเลข
ครับ
อืม
IFC ก็จะว่าแอดเว้าแห้งเลยครับ ปูบ่ได้ยิน ก็เลยเว้าแห้ง ครับ
ค่ะแต่ปูก็บอกแล้วพี่น้องเด้อว่าให้เล่นบนล่างไปเลยก็ได้นะคะเนาะ
ครับปูครับว่าให้เล่นบนล่างเด้อครับ FC ครับงวดนี้เอาปูมั่นใจคักเลยนะครับ ปูได้โทษตามแอด
มังหันก็สี่บนสี่ล่าง
ค่ะ
ครับแม่นครับ
มานี่ศูนย์บนศูนย์ล่างมานี่
โอ
โอ้
อืม
ศูนย์บนศูนย์
้
คันคันซ้ายวิ่งนี่วิ่งศูนย์ตัวเดียว
ล่าง
วิ่งศูนย์ตัวเดียวเลยทั้งบนทั้งล่างเลย
เลย
โอ
อืม เอาซ้ายวิ่งวิ่งศูนย์
้ครับครับครับ
เออ
บนล่างเลย
ศูนย์ตัวเดียววนล่างวิ่งไปเลย
ค่ะ
อืม
แต่ว่าว่าเพื่อนมากมากตัวนี้
มักเจ็ด
เจ็ดสาม
อ่า
สาม
แห้งเลย
ขามันไปก็จะไปเจ็ดสามหมดนี่
โอ
โอ
โอ้้
้
แต่ว่าวิ่งศูนย์นี่บ่ขาดทึนดอก
เอา ครับ
แม่
ศูนย์
ค่ะ
ครับ
บนล่างรถ
ครับครับ
เอาพี่น้อง แต่ปูว่ามักแห้งคือตัวนี้
อืม
นะคะ ย่ำคู่เดียว มักแห้ง
เจ็ดสามเด่น
เดินเจ็ดสามตัวเดียว
ถ้าอยากกลับก็กลับเนาะเจ็ดสามสามเจ็ด
อืม มันพอออกว่างหันน่ะนายหลวงไม่ยืนอุ้มเด็กน้อยอยู่ทะเบียนรถมันบ่ออก มันศูนย์โตโยต้าศูนย์สี่สองเจ็ดสามเจ็ด
ครับ
เออ
มันอาจจะออกเบอร์โทรศัพท์เบอร์ศูนย์โตโยต้าทะเบียนรถนั่นมันมีอยู่หัน
ค่ะ
ครับ
เจ็ดสามเจ็ดศูนย์สี่สอง
ครับ
นี่ล่ะระวังสองตัวนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม ระวังศูนย์สี่เนาะกับเจ็ดสาม
ศูนย์สามมีอยู่ทั้งบนทั้งล่างสามศูนย์ศูนย์สาม
ค่ะ
อ
งวดก้อนนั่นืให้ให้ห้าศูนย์ล่างไปขึ้นบน
ม
แมนแมน
อ่
ครับครับ
ปูแมนแมน
า
แม่น
งวดนี้คือกันนี่
อย่าเผลอนะปูเนาะคันเขาพรรษาแล้วเลขปูเขาตลอดนะปู
ถ้ามัน เออ
บอกแล้วปูบอกแล้วเมื่อวานว่า
ถ้ามันไปถ้ามันไปบนเด้ถ้ามันไปล่างเด้
เขาพรรษา
ค่ะ
ศูนย์สามสามศูนย์มี
แล้วมาตลอด ครับ
กระสูตรหลักสิบมันก็หนึ่งกับแปดบางหันมันมันมาหนึ่งหลักสิบเป็นบ่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันนี่ศูนย์กับเจ็ดหลัก
ครับ
โอ้
สิบมัน
อืม
มันไปติดสี่กับสามบัดนี้
ครับ
อืม เอาเอาพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องเนาะ
เลขมันบ่ได้กลับเลข
ครับ มันเลขมันเลขบ่หลายหางอ่ะหน้าปู
บ่บ่บ่
หน่อยๆหางหนึง
คัน FC ซื้อบนล่างก็คือเรียนได้เลย
ค่ะ
คูณไว้ บนคูณไว้ล่าง
ครับ
ค่ะ
เลขบ่ได้กลับเลข
ค่ะ
อืม
เน้นไปตัวตรงเนาะพี่น้องบ่ได้กลับ
อืม
ถ้ามันย่านมันเป็นคือเก่ามัน
นะคะเนาะ ค่ะ
แมนครับ
ของบ่แน่นอน
ครับแมนครับ
ค่ะ มักแห้งเม็ดเดียวพี่น้องเจ็ดสามนะคะเนาะ
ปูย่ำตลอดครับ มักแห้งนั้นเจ็ดสาม
FC เสียหลักหลายคนเนี่ยตัวซื้อบนออกล่างที่ล่างออกบนโอ้ย
เออ
ค่ะ
คันว่าตั้งกัน
แต่แต่ว่าผู้เพิ่นหมานก็มีปูคอมเมนต์หลาย
อ๋อ
เพิ่นมาหลายอยู่เด้ปู
อัน เอาเบอร์โทรให้แน่เพิ่นโทรมาหลายอยากได้เบอร์โทรเพิ่นเพิ่นสิร่วมทำบุญ
จะได้เบอร์โทร เขียนแล้วนี่ปูนี่
ค่ะ
โอ้บ่ตั้งแห้งจังได้ยินเนาะผู้ขาเอ้ย
พี่น้องขอเบอร์โทรปูหลายรอบแล้วปูบ่ได้ยินพี่น้อง
ครับ
แต่บ่เป็นหยังนะคะเนาะ
ก็ธรรมดาครับ
แอดกะ
ครับเอา
เบอร์โทรนะคะพูดมี
นั่นเด้อครับ
อืม
เอาพี่น้อง
ผู้อยากร่วมทำบุญกับปูนะครับ FC ผู้อยากร่วมทำบุญกับปูครับ นี่เป็นเบอร์โทรปูเด้อครับ FC ครับนี่ครับ
โทรมาหลายนะคะเนาะอยากรวมทำบุญอยากได้เบอร์โทรปูนะคะเนาะเอาโทรมาเด้อค่ะ
ครับอยากร่วมทำบุญกับปู นะครับ
แอดลงใหายแล้วนะคะ เนาะ ของปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ
ครับ เอาสุดท้ายนี่
ก็ขอขอบคุณขอบคุณปูเด้อค่ะ
ปู ครับ
สาธุค่ะ
สาธ
สาธุครุับ ปูครับ
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางจากปูนะคะ ปูย่ำนักย่ำนาเชบาอีกแล้วให้ไปซื้อเจ็ดสามหาหลักลอยใส่ให้ดี ปูว่าแตกแน่นอนมั่นใจนะคะ ปูว่าคันได้ม้างรถขั้นใดว่าออกออกเลยพี่น้องนี่ทะเบียนรถฉบานะคะเนอกปูว่าให้ไปหาซื้อได้เลยนะคะสามศูนย์กับเจ็ดสามแน่นอนนะคะ เนาะเอาลองพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ เอาค่ะ เขามารับชมคลิปนี้แล้วนะคะ มักรู้ว่าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะเนาะได้ออกมาหาแนวทางดีๆเด็ดๆฝากตอนพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้นะคะจะบาขอลาพี่น้องไปก่อนไปเจอกันในคลิปหน้าให้พี่น้องส่งมันสุกุสุขคนสวัสดีค่ะ